สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผม พอดีพรุ่งนี้พี่จะไปทำบุญนะครับไปวัดสังฆทานนะครับ นี่วัดเดียวกับที่เคยถ่ายกับแม่นะครับ ไปทำบุญให้แม่นะครับบวชพราหมณ์3 วันนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีง่ายๆนะครับ ผ้าขนหนูนะครับ หรือผ้าเช็ดตัวนะบางๆอันนี้จะเป็น สายชาร์จมือถือนะครับ power bank นะครับ แล้วก็ โลออน ยาสีฟัน อันนี้ไว้ทาหน้านะครับอันนี้ก็โฟมล้างหน้านะครับผม แล้วก็แปรงสีฟันห้ามลืม หลักๆนะครับแล้วก็ชุดของเราพอดีพี่บวชบ่อยพี่ก็จะมีชุดของพี่ประจำอยู่นะครับก็นี่ ก็เอาชุดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ถึงวัดแล้ว เราต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการ สมัครอย่างไรยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะมา แนะนำและบอกต่อเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ วันนี้เตรียมตัวออกเดินทางนะครับผม ตี 5:15นะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์1117นะครับ ไปครับ อันนี้ถึงตลาดท่าน้ำนนท์แล้วนะครับผม เรายืนรอที่หน้าเมเจอร์นะครับรอรถสองแถวเบอร์ 3นะครับเพื่อจะเข้าวัดสังฆทานนะครับผม ตี 5:40นะครับ นี่ครับผมเรามาถึงวัดสังฆทานกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัดสังฆทานนะครับ นั่งรถเบอร์ 3มานะครับสองแถว นี่จะเป็นด้านหน้าของวัดนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับผม เดี๋ยวเรารอบวชครับผม นี่นะครับขณะนี้เรากำลังรอ เพื่อจัดสมัครบวชอยู่นะครับบวชพราหมณ์ เขาเปิดรับสมัครประมาณ8 โมงนะครับระหว่างนี้เขาหาข้าวหากาแฟกินก่อนได้นะครับ นี่นะครับจะเป็นบริเวณที่เปิดรับสมัครแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด เราก็เดินชมวิวก่อนก็ได้หรือว่าจะหาข้าวกินก่อนก็ได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหน สนใจจะมาปฏิบัติธรรมบวชพราหมณ์ก็แวะมาได้นะครับ เริ่มบวชได้ตอน8 โมงเช้าแล้วก็สึกได้ตอน6 โมงเย็น มีทุกวันนะครับ นี่จุดรับสมัครนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่มา นี่คือระเบียบการนะครับของทางวัด ผู้มาบวช เนกขัมปฏิบัติให้อยู่ได้ไม่เกินครั้งละ7วันนะครับ เอกสารที่ใช้ในการบวชนะครับคือบัตรประชาชนนะครับ
นี่แหละตรงจุดรับตรงนี้แหละ เราเอาไปวางไว้เฉยๆใช่ไหม น่าจะ ไม่งั้นคืนบัตรกล่องนั่นมันคืนเลยนะ ได้ สอนอะไร
ระหว่างรอนะครับก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างให้ชมนะครับ ก็จะมีรูปเจ้าอาวาสให้ดูนะครับ ให้ดู บวชครั้งหนึ่งได้ไม่เกิน7วันนะครับ ต่อครั้งนะครับ สวยมากนะครับวันนี้ศาลา กลายเป็นสิงโตนะครับ อันนี้เป็นช้าง2องค์อันนี้เป็นสิงโต2ตัว ที่จอดรถเรามาดื่มน้ำปานะกันก่อนนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็คือตึกที่เราจะต้องขึ้นไปปฏิบัติธรรมนะครับ สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาน นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมตอนเช้าๆ เริ่มมีคนมานั่งแล้วนะครับ เข้าไปชมดูก่อนนะครับ ถอดรองเท้าหรือเปล่า ถอดรองเท้า นะครับอันนี้คือลาน ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมแล้วก็ฟังพระเทศน์นะครับแล้วก็ ลานที่เราจะต้องปฏิบัติ กิจต่างๆนะครับ ก็จะมีปูเสื่อ ให้เรานั่งนะครับ อันนี้จะเป็นวัดศาลาแก้วนะครับ เวลาจะมานั่ง สมาธิกันนะครับก็จะมานั่งในศาลานี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดรับสมัครนะครับผมระหว่างรอเจ้าหน้าที่นะครับก็เตรียมบัตรประชาชนมายื่นนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ทำการกรอกข้อมูลให้เรานะครับพอดีเราเป็นศิษย์เก่าก็จะมีใบออกมาเร็ว ดังนั้นต้องมีถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่อันเป็นเครื่องแบบหญิงกับชายนะครับของนักบวช เช่าได้นะครับที่วัดมีให้เช่านะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีบัตรประจำตัวนี้ติดยันกลับเลยนะครับ
ปลายเท้าแตะพื้นสาม ต้นเท้าแตะพื้นสี่ ยกตนขึ้นหนึ่ง
ช่วงเช้าจะเป็นช่วงเดินจงกรมนะครับ
ก้าวเท้าไปสอง ปลายเท้าแตะพื้นสาม ต้นเท้าแตะพื้นสี่ ยกต นขึ้นหนึ่ง ก้าวเท้า ไปต่อ ปลายเท้าแตะพื้นสาม ยกตนขึ้น ก้าวเท้าไปต่อ ปลายเท้าแตะพื้นสาม ต้นเท้าแตะ ก้าวเท้า ไปต่อ ปลายเท้าแตะพื้นสาม ต้นเท้าแตะพื้น ยกตนขึ้น ก้าวเท้าไปต่อ ปลายเท้าแตะพื้นสาม
นี่นะครับเมื่อกี้ยืนทำสมาธินะครับ แล้วก็เดินจงกรมสวดมนต์กันนะครับ หลังจากนั้นตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัว ไปที่พักนะครับ อันนี้เป็นทางเดินที่เราจะไปที่พักกันนะครับผม เดินตามทางไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยว ซ้ายมือ ของผู้หญิงก็จะอยู่ขวามือครับเป็นเรือ อยู่ในเรือ เราจะเป็น ที่พัก อาคารสวรรคาลัยครับ ตรงไหนเนาะ จำไม่ได้อ่ะ ดูก่อนนะครับ ใช่ตรงนี้หรือเปล่านี่น่าจะใช่ตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่พักสำหรับนักบวชนะครับ จะมีกฎข้อระเบียบนะครับ แปะให้อ่านอยู่นะครับ เข้ากี่โมงออกกี่โมง อันนี้คือการปูที่นอนนะครับ แสดงว่าสัญลักษณ์ว่าเราได้นอนที่นี่ เราหยิบหมอนมานะครับกับเสื่อนะครับ มาปู แล้วพัดลม1ตัว หลังจากทำวัดเย็นเสร็จนะครับ ผมก็เข้าที่พักนะครับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ตี 3กว่าๆนะครับ มาทำวัดเช้านะครับ เดินจงกรมด้วยนะครับ เดินสมาธินะครับ นี่อันนี้คือสถานที่นะครับ อันนี้ก็ ช่วยพระบิณฑบาตมานะครับ หลังจากทำกิจกรรมทำวัดเช้าเสร็จ
นี่นะครับ ช่วงเช้านะครับ หลังจากกลับมาบิณฑบาตนะครับผมกลับจากบิณฑบาตมานะครับ ก็มาฉันน้ำปานะก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้สวดมนต์ เช้าไปนะครับทำวัดเช้าตี 3:30นะครับผม แต่ต้องตื่นตอนตี 3ประมาณนั้น นะครับอันนี้เดี๋ยวก็รอสวดมนต์ต่อ เวลาจะนั่งทานอะไรหรืออะไรต้องนั่งนะครับ ห้ามยืนนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของที่ทางวัดจะเงียบสงบ เมื่อคืนเป็นวันพระนะครับ สวดดึกนะครับ เกือบถึงเที่ยงคืนนะครับ สวด แต่เรากลับก่อนนะครับ เพราะเราไม่ไหวนะครับ เราขอพักก่อน หลังจากกวาดลานวัดเสร็จนะครับก็ทำ พิธีต่อนะครับก็คือเดินจงกรมฟังพระสวดนะครับ แล้วก็มียืนสมาธินะครับผม ที่นี่จะมียืนสมาธิด้วยนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทยอยกลับที่พักนะครับแล้วก็ออกมา ทำกิจกรรมต่อกวาดลานวัดแล้วก็สวดมนต์ เดินจงกรม แล้วก็ทำวัดเย็นนะครับผม เริ่มทำวัดเย็นนะครับก็จะสวดมนต์กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับที่สวดมนต์กันนะครับ
จากนั้นนะครับก็ตื่นตี 3เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ขึ้นศาลานะครับฟังพระสวด สวดมนต์เช้านะครับทำวัดเช้าแล้วก็ลาสิกขาไปด้วยเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนศาลานะครับ นี่ ลาสิกขาเสร็จแล้วนะครับ
หลังจากลาศึกนะครับผมก็อย่าลืมเอาบัตรมาคืนนะครับหรือใครเช่าชุดไปก็นำชุดมาคืนในตะกร้านะครับผม อันนี้ลาศึกแล้วนะครับเมื่อกี้ไปบิณฑบาตมากับพระนะครับ นี่จะเป็นบัตรที่เราส่งคืนเขา เราทำเรื่องลาตั้งแต่เมื่อวานเราเลยคืนได้วันนี้เลยนะครับไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มา แล้วเจ้าหน้าที่จะเปิดประมาณ8 โมงกว่า อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าของวัดสังฆทานนะครับ3 วัน 2 คืนนะครับกับการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จบลงด้วยดีนะครับ ทำเต็มที่นะครับทำเต็มกำลัง มาก็ขอให้บุญครั้งนี้ ส่งผลให้ลูก หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ แล้วก็ขอให้แม่ลูก ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าที่ดีๆ จะเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าทรมานเหมือนชาตินี้อีกเลย สำหรับท่านใดที่จะมา บวชพราหมณ์นะครับ ก็แนะนำได้นะครับว่าวัดสังฆทาน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่จุดรับสมัครเลยนะครับผม เวลาบวชก็คือ มาสมัครได้ตั้งแต่8 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ
บวชได้ทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุด เวลาสึกก็จะเป็นประมาณ ตี 5นะครับ กิจกรรมก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ ในคลิปอีกทีนึงนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ครับวัดสังฆทาน นี่นะครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะครับทางเข้า เวลาเราจะมารอรถสองแถวหรือรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องจุดนี้เลยนะครับ นี่เขาทำสวนนะครับสวยงามมากนะครับ รถมาแล้วครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปก่อนนะครับโชคดีครับผมโมทนาสาธุครับ
นี่จะเป็นกำหนดการทำวัดต่างๆนะครับเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม